สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้ก็ และก็จะ พาเพื่อนๆมาเรียนคำสุภาษิตคำพังเพยของคนเยอรมันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ คำสุภาษิตคำเปรียบเทียบ และก็มีคำน่ารักน่ารักอีกแล้ว ก็คือ stark wie ein Bär stark wie ein Bär คือแข็งแรงเหมือนกับหมีเลยใช่ไหมคะ เป็นคำเปรียบเทียบของคนหรือผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีพลังเยอะๆ แล้วก็แข็งแรงเปรียบเทียบ ที่นี่เขาจะเปรียบเทียบเหมือนกับหมี เพราะหมีมันตัวใหญ่ มันเวลามันเดินมันเดินแบบมีพลังเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกับคนที่มีพลังเยอะ แล้วก็แข็งแรงกล้ามเป็นมัดๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคำคำนี้เราใช้ เปรียบเทียบหรือว่าใช้คุยกับเพื่อนได้โหยเธอนี่ มีหรือว่าวิผู้ชายคนนั้นดูสิเขาดู ดูเขาทำงานสิดูเขายกของสิโหยมีกำลังเยอะมากเลยดูไม่เหน็ดเหนื่อยเลยยกสองมือมีพลังเยอะเหมือนหมีเลย Wie stark wie ein Bär นะคะวันนี้ก็ เรียนสำนวนน่ารักน่ารักคำพังเพยแล้วนำไปใช้แล้วก็ลองไปพูดกับเพื่อนๆนะคะว่าเขาเข้าใจเราไหมที่เราพูดนะคะแล้วเจอกัน คลิปหน้า Tschüss.